Tu tak apa, tak apa, tak apa tu. Gambar, gambar.
ครับวันนี้พวกเรานะครับในนามสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสนะครับ ร่วมกับชมรมมีร่านะครับของ แล้วก็ร่วมกับชุมชนท่องเที่ยวตลาดมูโนะนะครับ วันนี้ก็ เรามาจัดทริปนะครับ มามอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในพื้นที่ ของอำเภอจะแนะนะครับ แล้วก็พร้อมกับอำเภอเจาะไอร้องนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็มีมีร่าหลายคันเลยครับ สวยๆ ทั้งนั้นนะครับ ไปชมได้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ มัสยิดอัลอาซีเซีย นะครับ วันนี้เราก็ มารวมตัวนะครับของชมรมมีร่านะครับ ก็วันนี้เราก็มาจะมอบอุปกรณ์อีก โรงเรียนหนึ่ง นะครับ อีกโรงเรียนหนึ่ง แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะไปพบ พี่น้องชาวซาไก นะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดพักรถนะครับสำหรับมีร่านะครับ วันนี้น่าจะรวมประมาณได้ 50 กว่าคนนะ 50 กว่าคันได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อไปครับ เชิญดูบรรยากาศเลยนะครับ
Nah, siap. Ke bawah sikit. Tak leh nak beli dah, nak tinggal. Tinggal sungguh ni. Kita dagang. Tu jago lek belake tu, jago lek belake tu. Nak notel.
Saya tak pandai tadi. Buat jalan saja dah ni.
Oi. Oi. Oi.
Namo gapo?
นะครับตอนนี้นะครับเราก็มาพบนะครับคุณอัสลีนะครับ ตอนนี้เห็นว่า เป็น
เน็ตไอดอล
เป็นเน็ตไอดอลนะครับของเด็กอัสลีนะครับ ที่ผู้คนมาที่นี่แล้วก็จะต้องถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับ เพื่อ เก็บภาพนะครับ แต่เขาดูสังเกตครับเขาก็ยิ้มนะครับน่ารักมากเลยนะครับ ตอนนี้ นะครับมีกัน bye bye ด้วยนะครับ
มานะเกโต ฮะ นายกเน่ กะน่าสวยไหมอ่ะสวยไหม สวยไหมสวยสวย
ก็เป็นอยู่นะครับการใช้ชีวิตของเขานะครับ นี่แหละครับที่เขาบอกนะครับว่าตอนที่เขาอยู่บนเขานะครับเขาไม่สบายเจ็บป่วยได้ไข้นะครับเขาก็ช่วยเหลือตัวเองโดยการเป่าที่อยู่ ได้ <laughs> โดยการเป่านะครับบางทีก็มียาสมุนไพรนะครับ ก็จะมีโต๊ะหมอนะครับโต๊ะหมออยู่1หมู่บ้าน1คนนะครับ ก็จะค่อยดูแลนะครับแทนแพทย์นะครับหรือพยาบาลนั่นเอง นะครับ นี่ความเป็นอยู่ของเขาและสักวันหนึ่งนะครับ ถ้ามีการ จัดตั้งชุมชนนะครับ ก็จะมีผู้คนเข้ามาก็จะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันไปนะครับ ในการใช้ชีวิตในป่ากับใช้ชีวิตในเมืองนี่นะครับ จะมีความสมดุลได้อย่างไร แล้วก็จะร่วมกันนะครับ ส่งเสริมให้คนอัสลีเนี่ยให้อยู่ในสังคมที่สิ่งที่เราต้องการ แล้วก็เป็นที่ยอมรับได้ต่อไปนะครับ
Islam.
Baru 4 bulan.
4 bulan. Oh, pahala ni tu lagu mana lepas pada masuk Islam tu? Suka ke?
Suka.
Suka. Alhamdulillah dah. Pahala ni semaya apa? Semaya dah.
Semaya lagi.
Pada buat kerja?
Esok kerja.
Kerja ke apa?
Ni dia bawah ni.
Oh. Rumah-rumah duk sebelah ni mana?
Jadi esok orang tak mari lah.
Oh, esok tak ada orang lah. Dia sini
3 hari apa?
3 hari. Hari ke apa? Ahad.
Esok lusa.
Esok lusa.
Hak dia tak itu dia kerja.
Ha, dia kerja. Oh, bagus bagus. Ha, minta wi sama dunia dan akhirat dah. Ha, lepas tu nanti lain kali kita nak buat muka lagi. Nak buat ziarah lagi. Ha, cuma duduk dalam Islam wi turut jalan Islam semua dah. Ha, kena rajin ngaji, rajin semaya dah. Insya-Allah.
Belajar.
Ha, jadi.